สวัสดีบ่ายๆครับผม ขี่มานะครับผมเห็นมิมมันบินเข้าออกตรงนั้นนะฮะ คือพอมองไป กระทบกับเงาต้นไม้ฝั่งตรงข้ามนะฮะ มันจะเห็นเป็นแสงปีกปิ๊บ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 นะก็เลยเดินเฉาะมาดูแล้วนะครับ จะเอากรรไกรครับผมกลับมาเอากรรไกรนะฮะ รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม น่าจะมีผึ้งนะฮะ นี่ครับผมมิ้มนะครับ นะฮะ มาลุ้นหัวน้ำกันครับผม ตัดลงมาแล้วครับผม เนี่ยนะฮะ หัวน้ำก็โอเคครับผมสวยนะฮะ รังถอดหน่อยนะครับผมมันแก่นะครับ อย่างนี้ผมว่าหิ้วไปไว้ที่บ้านนี่ผูกไว้นี่ไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็คือตัวมันไม่ไปไหนแล้วนะฮะ ต้องเขย่าครับผม ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้าน <laughs> ก็จะไม่เขย่าทิ้งเลยนะฮะ จะลองแขวนไว้ครับผมให้มันอยู่นะครับ จะดูวิธีสร้างของมันเลยนะฮะ แต่ตอนนี้อยู่ไกลครับผมเดี๋ยววันหลังลองใหม่นะฮะ โอ้โหพอเขย่าขาดเลยครับผม น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับผม ไปครับหาต่อนะครับ